สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้มาประกบชุดเต็ม 10 หน่วยล่างให้ชมกันครับ เรามาเริ่มกันที่ผลคำนวณ 10 หน่วยล่างกันก่อนครับ ผลคำนวณ 10 ล่างครับเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก 5 6 นะครับ ซึ่งงวดแรกครับเข้าที่เลขเด่น 5 มาที่หลัก 10 ครับก็เข้าที่เลขเด่น 6 มาที่หลักหน่วยด้วยครับ ก็สถิติสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรระยะยาวครับก็เข้ามาต่อเนื่องครับ ก็มีงวดที่มาครบล่างกันเลยครับก็จะมีตั้งแต่ งวดแรกเลยครับงวดที่ออก 5 6 นี้ครับ ก็มาครบล่าง 4 งวดติดด้วยกันครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สูตรนี้เป็นสูตร 10 ล่างครับ มีงวดที่ผิดนะครับนั่นคือ งวดนี้ครับ งวดล่าสุดที่ออกครับ38ครับ ก็เพิ่งมาผิดนะครับงวดที่ออก38นี้ครับ ก็ ของงวด1พฤศจิกายนนี้ครับก็ผลคำนวณที่ได้ครับได้ที่เลขตัวเดิมครับนั่นคือ45619นะครับวันนี้นะครับเด่น10ล่างครับก็จะเด่นที่5เลขนี้ครับ ก็มีหลุด นี่ครับงวดนี้นะครับ สถิติก็เป็นสถิติระยะยาวนะครับ ก็จากที่คำนวณย้อนหลังมาครับก็เห็นไหมครับ ก็มีงวดที่มาทั้ง10หน่วยกันนะครับ นะครับ สูตรต่อมาครับเป็น เนี่ยหน่วยล่างครับเด่นหน่วยล่าง5ตัวครับ ก็สูตรนี้ครับ ผลคำนวณของสูตรนี้นะครับเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้ครับงวดที่ออก39นะครับ หน่วยล่างสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรระยะยาวเช่นกันครับ นะครับก็มีงวดที่มาครบล่างกันนะครับนั่นคือจะมีงวด แรก งวดที่ออก39เนี่ย ก็มาครบล่างครับก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดินดีสูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับมีผิดเหมือนกันครับมีงวดที่ผิดนะครับนั่นคืองวดที่ออก69นั่นเองครับ ไม่มา ที่หน่วยล่างครับแล้วก็ไม่มาที่หลัก10ล่างด้วยครับก็ผิดไปครับงวดนี้ นะครับ ไม่มาล่างครับงวดที่ออก69เนี่ยครับ ก็มีเพียงงวดเดียวนะครับ ต่อจาก งวด69ครับนั่นคือนี่ครับกลับมาเข้างวดที่ออก23ครับก็มา ครบล่างกันเลยครับงวดที่ออก23นี่ครับ นะครับ ก็มาทั้งหน่วยและ10ครับ แล้วก็สูตรนี้ครับกลับมาเดิน ต่อครับก็จนถึงงวดที่ออก38กันเลยครับ ถึงงวดล่าสุดที่ออก38นี่ครับก็มาครบล่างกันเลยครับหน่วยล่างสูตรนี้ครับก็นี่ครับมาที่หน่วย ก็มาที่10ด้วยครับเห็นไหมครับ ซึ่งผลคำนวณของ1พฤศจิกายนนี้ครับก็ได้ที่เลขนี้ครับ5 6 8 9 1นะครับ ดังนั้นครับเราจะนำทั้ง2สูตรนี้ครับมาประกบ ชุดกันใหม่ครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับ หลุดไปนะครับ สูตร10ล่างครับ มาดูกันครับ ทั้งหมดเราจะได้25ชุดล่างตรงนะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับ ยังได้ที่เลขเดิมนะครับนั่นคือ45619นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับสูตรนี้อาจจะกลับมาเข้าในงวด1พฤศจิกายนนี้นะครับ ได้เด่นหลัก10ล่างครับงวดนี้ตามนี้นะครับส่วนหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างสูตรหน่วยล่างสูตรนี้นะครับ สถิติก็เข้ามา กลับมาเข้า นี่ครับ5งวดไปแล้วนะครับจากที่หลุดไปเพียงงวดเดียวครับนั่นคืองวดที่ออก69นะครับ ก็เข้ามาได้5งวดติดครับกลับมาเข้า5งวดไปแล้วครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ในงวดนี้ครับหน่วยล่างงวดนี้ครับ เด่น5 6 8 9 1นะครับ ก็ถ้าจะเทียบกับ2สูตรนี้ครับก็ มีโชนอยู่นะครับมีตัวที่ชนเด่นครับ ก็มาดูครับ ก็มาประกบครับ เริ่มที่ เลข4ครับ ทั้งหมดจะได้25ชุดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ พร้อมกับตัดด้วยแต้มล่างให้ชมกันด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับ25ชุดตรงครับ ทีนี้ครับมาตัดด้วยแต้ม ล่างครับ ซึ่งแต้มล่างวันนี้ครับก็เทียบชนให้เลยนะครับ ซึ่งจะได้เลขเด่น แต้มล่างครับนั่นคือ มี8มี9มี0มี2ครับ ซึ่งจะได้ แต้มเด่นล่างในงวดนี้ครับ4เลขนี้เท่านั้นนะครับ ก็มา ตัดกันครับ จาก25ชุดล่างนี้ครับ นำมาตัดด้วยแต้มล่างอีกทีครับ ก็จะเหลือเพียง10ชุดเท่านั้นครับ10ชุดเท่านั้นนะครับ นี่ครับจากทั้งหมด25ชุดนี้ครับ ก็นำมาตัดด้วยแต้มครับ ใน10ชุดนี้นะครับก็มีชุดที่เน้นให้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับก็มีชนกับ ในส่วนของ สูตรวนมิดเดียวนะครับ สูตรวนมิดเดียวครับซึ่งในวันนี้ครับสูตรใหม่ที่ลงให้ไปก่อนนั้นครับจะชนที่นี่ครับ46ครับตรงๆกันเลยครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับก็มีชนกับชุดนี้ครับ46ซึ่งอาจเป็นไปได้นะครับ ก็มี48นี่ครับ ก็ชนกับสูตรล่างเม็ดเดียวสูตรเก่าครับ ก็ได้ที่8448ครับ ก็ถ้าชอบนะไปเล่นได้ครับ ส่วน เรามาดูครับสถิติเลขดับครับก็งวดที่ผ่านมาครับ ได้ออก38นี่ครับก็ เลขดับสูตรเลขดับสูตรนี้ครับให้ดับที่6นะครับ ก็ ถือว่าเอาอยู่นะครับซึ่งงวดนี้นะครับ ได้เลขดับที่6ครับ ตัวเดิมครับ6ครับ ซึ่งสูตรนี้ครับอาจจะหลุดนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่มา ก็ อาจจะหลุดนะครับสูตรนี้ อาจจะเป็นเลขที่มาก็ได้ครับงวดนี้ครับถ้าดูจากสถิติแล้ว ถ้าดูจากสถิตินี้ครับ ก็มีหลุดเพียง ครั้งเดียวนะครับ ก็นี่ครับตามนี้นะครับ ก็งวดนี้ครับเปอร์เซ็นต์ดับน้อยนะครับงวดนี้6ตัวนี้ครับก็มีชนกับ นี่ครับ ชนมี ครับ2สูตรครับ ชนที่10กันหน่วยครับ ซึ่ง6ตัวนี้สามารถที่มาได้นะครับงวดนี้ นั่นคือชุดนี้ครับชุดเบิร์นครับงวดนี้66กับ99นะครับ ก็เด่นอยู่นะครับชุดเบิร์นงวดนี้ครับก็จะมี55 66 99 11ครับก็จะมี4ชุดนี้เท่านะครับ ถ้าจะเบิร์นในงวดนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นเลขเก่านะครับงวดที่แล้วไม่มานะครับชุดเบิร์นที่ลงให้ไปนะครับ งวดนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็มาดูครับสถิติ ผล งวดที่ผ่านมาครับงวดที่ออก38นี่ครับ แต้มล่างก็ยังเข้าอยู่นะครับเข้าที่แต้ม1นะครับแต้มล่างครับ ครับออก38ครับ ออกเลขเดิมครับ แค่สลับตำแหน่งครับ ซึ่งสูตรที่นำมาประกบให้นี่ครับเป็นสูตร ต่อจากงวดที่แล้วนะครับนั่นคือสูตรนี้นะครับสูตร10ล่างงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับเข้าแต่สูตรหน่วยล่างครับก็ นี่ครับเข้าที่เลขเด่น8ครับมาที่หน่วยครับก็เข้าที่เลขเด่น3มาที่10ครับ ก็หน่วยล่างนี่ครับเอาอยู่ครับมาทั้ง10หน่วยกันเลยครับก็มาครบล่างกันเลยครับหน่วยล่างเอาอยู่ครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ครับงวดนี้หน่วยล่างอาจจะ อาจจะเข้าต่อครับวันนี้อาจจะเป็นไปได้ครับ ถ้าแต้มเข้า2สูตรนี้เข้าครับก็ เน้นๆเลยครับ10ชุดนี้ครับมั่นใจได้ครับถ้า3สูตรนี้เข้าครับก็นี่ครับที่เน้นไว้ให้ครับ10ชุดนี้ครับ ก็มั่นใจได้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ลืมไปครับไม่มี2สูตรมี2สูตรครับสูตรดับล่างก็มาดูสูตร ถัดมาครับ สูตรดับล่างสูตรนี้ครับงวดนี้ครับก็จะ มีโอกาสที่ เอาอยู่นะครับสูตรตัวนี้ครับ งวดนี้ครับจะ ไม่เด่นนะครับไม่เด่นล่างที่0ครับ สูตรนี้ครับหลุดนะครับ งวดที่ออก38ครับหลุดนะครับ ก็ดับที่8ครับแต่8มานะครับงวดนี้ ดับที่เลข0ครับดับล่างที่0ครับ ก็เปอร์เซ็นต์ที่มายากครับ0 0ตัวนี้ครับ ซึ่งถ้าดูจากสถิติครับ จะไม่มีงวดที่ หลุดติดกันครับก็จะยังไม่มีงวดที่หลุดติดกันนะครับ เพราะฉะนั้น0ตัวนี้ครับ โอกาสที่มาล่างยากครับ ตัดออกไปได้เลยครับหลุดต้นทุนครับ0ตัวนี้ แต่6ตัวนี้ครับโอกาสที่มามีนะครับโอกาสที่มาสูงครับล่างตัวนี้ถึงติดดับแต่ก็โอกาสสูงครับ ฉะนั้นครับก็จะ ให้ดับแค่ตัวเดียวครับในงวดนี้นะครับนั่นคือ0ครับ เนี่ย ดับล่างครับ ตัดที่ไม่ได้ครับ0ตัวนี้มั่นใจได้ครับ0ตัวนี้ครับก็ไม่มีในนี้ด้วยครับสูตรเด่น10หน่วยครับทั้ง2สูตรนี้ครับไม่มี0เลยครับ ก็มั่นใจได้เลยครับสูตรนี้ไม่น่าจะมาล่างแน่นอนครับ ก็ตามนี้นะครับ นำไปพิจารณาดูนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็มีในส่วนของเลขเด่นล่างครับ ก็หลุดไปออกบนหมดเลยครับงวดนี้ เนี่ย26เด่นล่าง26ไปออกบนครับ งวดนี้ครับก็คำนวณให้นะครับได้ที่เลขเด่น5กับ9ครับก็5กับ9ส่วนตัวครับ ก็ เด่นทั้ง2ตัวเลยครับ เนี่ย ก็มีชุดที่มี5 9นะครับแต่ไม่ชนแต้มนะครับ ไม่ชนที่แต้มครับก็เป็นแต้ม4ครับ5กับ9เนี่ย หรือจะนำไปเล่นก็ได้นะครับ5 9เนี่ย ก็สถิติสูตรนี้ครับก็เห็นไหมครับ เข้ามา5งวดครับ5งวด มาหลุดงวดนี้นะครับงวดที่ออก38ถ้าดูจากสถิติแล้วครับสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดติดกันนะครับอาจจะเป็นไปได้ครับงวด1พฤศจิกายนนี้ครับ5กับ9ครับเด่นล่างครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าถูกใจสูตรนี้ กดไลค์ ให้กับช่องนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ